กลับมาอยู่นำเฮาอีกแล้วเนาะทุกคน mooping001 นั่นเอง แล้วในมื้อนี้เราจะมาเอา Shulker Box ซึ่งก่อนที่จะไปเอา Shulker Box เราต้องฆ่ามังกรและก่อนที่จะไปฆ่ามังกรเราก็ต้องมี Eye of Ender แล้วทุกคนฉะนั้นเราจะมาเกี่ยมเครื่องกันเลย เริ่มจากการแลก stick เป็น Emerald คือแบบที่เราเฮ็ดในตอนก่อนๆสำหรับคนไทยที่เข้ามาเบิ่งกะอันนี้เป็นช่องของคนลาวเนาะทุกคนไผที่ว่าฟังภาษาลาวออกกะถือว่าได้เรื่องไปเนาะทุกคน ส่วนไผที่ยังฟังบ่ออกกะเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของช่องอาจจะว่าไปเฮากะมา craft Eye of Ender เลยเนาะทุกคน เพราะว่าเราต้องการ แล้วอย่าลืมเอาขนแกะไปอ่ะฮะมาแลกเอาดอกธนูก่อนนะ เพื่อแบบได้ใช้ไง มันออกไปทางนี้เนาะทุกคน ทางเก่าในตอนเมื่อกี้นี่เลย ออกเดินทางกันเลยเนาะทุกคน Let's go โอ้โห ออกมาแป๊บเดียวก็ค่ำละ เดี๋ยวขอโตนอนพักก่อนนะ แล้วเราจะออกเดินทางต่อในมื้ออื่นเช้า อ่ะ ตอนอื่นก็ต้องขอบใจ fanart จากคุณกับข้าวอร่อยเนาะทุกคน ลิงก์ Discord อยู่กล่อง description เลยใครที่อยากส่ง อ่ะใครที่เบิ่งมาฮอดจุดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แน่นะ คนจะได้เห็นคลิปกันหลายขึ้น และขอให้ทุกคน enjoy กับคลิปนี้เนาะทุกคน โอ้ออกไปอย่างยาวไกลเลย โอ้ยปลาเบิร์ชว่ะทุกคน ทะเล โอเค let's go ไปเบิ่งดูอ๋อทางหน้านี่เลย แล้วเฮ้ย portal ทุกคน โอ้ซากเหือ ว้าว เอาโอ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายละ เดี๋ยวขึ้นก่อน หีบมันอยู่ใส่วะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว จะตาย <gasps> โอ้ โอ้รู portal โคตรใหญ่อ่ะทุกคน แล้วเฮากลับมาฮอด stronghold เรียบร้อยเนาะ I spy ตายซะ โอ้ย creeper สองตัวเลย ระเบิด เฮ้ย silverfish <laughs> โอ้ย สมมติว่าโอ้ยซอมบี้ตายซะเพื่อนนั่นแหละ โอ้เจ็บตัวนั่นโอ้ มาเฮากลับมาฮอดจุดที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะทุกคน แล้วอันนี้กาเข้าไปสู่ The end และจะไปฆ่ามังกรเนาะ ขอให้ทุกคน enjoy กับการฆ่ามังกร โหทุกคนมังกรตายไปแบบภายในพริบตา และเฮ้ยก่อนทางมานะ เจอแบบ เป็น อย่างเขาเรียกอย่างวะ Golden Apple ที่แบบมัน enchant นะเออตั้งแต่เล่น Minecraft มาหลายปีนะบ่เคยเจอเลยนะ อ่ะเอากลับมาเก็บเลเวลนะทุกคน แต่สิ่งที่สำคัญของ คลิปนี้นั่นบ่แม่นมังกร นั่นก็คือ End City นะทุกคน ไป let's go เฮาไปสู่ End City กันเลย เพื่อที่จะไปตีกับ Shulker และไปเอา Shulker Shell มา craft เป็น Shulker Box เนาะทุกคน แล้วต่อมาจังซี่อ่ะฮะ เอา Trap Door วางไว้แล้วเราจะก้มลงจี้เนาะทุกคนอ่ะและตอนนี้กาเข้ามาสู่ End Island โอ้ย Enderman มันบ่ drop pearl ให้เราเลย โอ้ย what the fuck นี่ทุกคนมันบ่ drop pearl ให้เราเลยอย่างวะอ่ะฮะ โอ้ย ได้ละ โอเค ขออนุญาตเปิด render distance ช่างเพิ่มขึ้นเนาะเขาจะได้แนมเห็นไกลขึ้นนั่นเอง และบอกเลยว่าอยู่ใน The End มันบ่ค่อย lag เอ้าทุกคนทางหน้าเขามี End City หวังว่ามันจะมีเหือให้เขาเนี่ยโอ้ยหมานี่ดูสองโตแลนนำกวนมาตั้งแต่โดดแล้วนะทุกคนฟาด นี่ หมานี่เพื่อนโอเค นี่อุ้ย2 pearl เลยดี โอเคเดี๋ยวว่าแต่เขาจะไปจังไดวะโอ้โหมันก็อยู่ไกลเติบไปทุกคนถ้าเขาต่อไปบล็อกเขาบ่พอแน่นอน เดี๋ยวอ่ะฮะ พบว่ามันจะเจอทางอ้อมมาทุกคนเดี๋ยวเขาขออ้อมมาจังซี่เลย และ กระถางขาดอยู่ดีบ่เป็นหยังเฮามี Ender Pearl ดึกไปเลยนะทุกคน ฟึบ อือฮึ โอเค เห็นแบบใน YouTube ช่องอื่นนี่อย่างซี่นะพวกสตรีมเมอร์เขาจะแบบมักตกอยู่แบบ The end จังซี่นี่นะ ทุกคนแต่ย่านนะเวลาที่แบบเฮาเพลพลาดอะไรอย่างแล้วมันตกลงสินะเครื่องเขาจะคือจะหายแบบตกโลกไปเลยอะ มาตอนนี้เขาก็เก็บไปสู่ หอจุดที่นี่โอเคเข้ามาสู่ End City แล้วนะทุกคนเดี๋ยวขอเอาบล็อกเพิ่มก่อนแล้วมานี่เพื่อน shulker อยู่ทางหน้าอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมี End City อีก2อันว่ะทางหน้าโอ้โห อ่ะ shulker มานี่เพื่อน ฟาดมันไปนี่แหละโอ้โหบดรอป อ่าฮะ ฟาด อ่าฮะตายไปแล้วโอ้โหเออมัน drop อ่ะนึกว่ามันบ่ drop โอเค เอ้ยทุกคนเขาเอาขวานฟาดเลยเนาะเพราะว่าถ้าเขาลอยเขาตีคลีบ่ได้ในเขาเอาไส้ขวานฟาดเข้ามาสู่ห้อง Ender Chest หุยสุดเกาะ protection นี่อ่ะใส่เลย มานี่ฟาดเข้าไป อือฮึ เรียบร้อยยิงธนูใส่มันน่าทุกคนเฮ็ดจังไดก็ได้แหละเอ้ยเดี๋ยวโล่เขานี่โล่เขาคือบ่ใส่เนี่ยวะ โอเคเฮืออยู่ต่อหน้าเขาแล้วเนาะทุกคนไป let's go ปีกจะอยู่ทางหน้านี่เองเฮามานี่กับเพื่อปีกนั่นแหละเอ้ยฟาดไปเรียบร้อยแล้วทุกคนปีก Sky the limit นี่โอ้โหสวนอย่างเจ๋งเฮีย โอ้โหมีเกือบ mending protection โอ้มันบ้าไปแล้วทุกคนโหเกือบโคตรโหดอะมาตอนนี้เขาก็ไม่เห็น shulker box จังซี่เลยเนาะทุกคน shulker box มันดีกว่าหีบปกติแบบหลายเท่าเลยดีกว่า ender chest อีกนั่นก็คือเขาสามารถฝากเครื่องไว้แล้วก็ทุบจังซี่เลยเนาะทุกคนเครื่องมันจะบ่แตกออกมา อ่ะเตรียมตัวไป End City อันต่อไปเลย แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังมีห้องกลางเนาะทุกคนห้องกลางที่แบบมันเป็นห้องโถงใหญ่นะทุกคนคือสิฮู้ว่ามันเป็นจังไดเพราะว่าเขาเฮ็ดใน Minecraft 100 วันไปแล้วนี่โอ้โห ถึงไปเสียดายที่เขาบ่มีแบบ pickaxe silk touch นะแบบเอามาขุด Ender Chest อย่างแถวนี้ฟาดไป โอเคขึ้นมาทางเทิงของห้องกลางแล้วโอ้ยดีอยู่ไม่อย่างวะคือมีแต่เกิบ โอ้โหดาบ curse ฟาด โอ้ย รอดอยู่โอเคเกือบแบบ เอาขึ้นมาถึงแล้วเนาะทุกคนคิดว่า End City ตัวนี้น่าจะเบิดไปแล้วเพราะฉะนั้นเอ้ยเดี๋ยว เบื่อที่มันลอยได้อะ โอเคใส่ปีกแล้วบินไป End City ตัวต่อไปเลยเนาะทุกคนโอ้โหตัวต่อไปมีเฮืออีกว่ะสวย let's go หวังว่ามันจะบินฮอดนะโอ้โหบินบ่ฮอดว่ะทุกคนอ่ะบ่เป็นหยังเฮาลงนี่แล้วก็ตัดเอา chorus fruit ก่อนก็ได้เนาะทุกคนแล้วโอเคมานี่ shulker ฟาดมันไปโอ้ยลอยได้อีกแล้วนี่นะ นี่ได้ shulker shell มา2อันเลยไป let's go ขึ้นมาสู่ห้องกลางแล้วโอ้โห shulker แบบยังเยอะ ปาทุกคนทุกคนเบิ่งแบบ projectile กระสุนมันนะ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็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 นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าฮะขุดเข้ามาทางเทิงของห้องกลางแล้ว โอ้โหเครื่องยังดี แล้วนี่ ว้าว ดาบ smite ต้องการอยู่พอดีเลย อือฮึเครื่องค่อนข้างที่จะว่าได้เรื่องอยู่เนาะทุกคน เดี๋ยวขอเฮ็ด achievement ก่อนซะ นี่ great view from here โอเค ดีเลย โอ้โห มา พอดีลงมา Enderman เกิด เอา Ender Pearl แล้วก็ดึกเพื่อที่จะโดดข้ามไปเฮือเลยเนาะทุกคน หวังว่ามันจะ drop pearl ให้เราโอ้โหบอ drop ฟาดนี่ได้มาละอันหนึง ไป let's go ขึ้นไปสู่เฮือนี่เลย อือฮึโอเค มาฮะปาดปาดตายซะเพื่อน ตายซะ ตายซะ โอ้โห ทุกคน <laughs> เอาอีหลี shulker ใครมันเปิดฝานะ จึงตีมันก็ได้ แต่ว่าอันนี้เขาแบบมักแบบมันมือดีสินะอ่ะเขาก็ได้ปีกมาเพิ่มแล้วก็บินไป End City อีกอันหนึ่งเบิ่งว่าตัวนี้จะเป็นอันน้อยเนาะทุกคน โอเคเขากลับมาฟาร์ม shulker นี่แหละ แต่ว่าคิดว่าถึงเวลาที่จะกลับแล้วเนาะทุกคนเขาได้ shulker box มาค่อนข้างที่จะว่าหลายแล้วอ่าฮะลอยเข้ามาแล้วก็คานเข้าประตูกลับไปเลยเนาะทุกคน ออกมาแล้วก็กลับมาสู่ The end ปกติของเขาเนาะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะกลับไปบ้านแล้วก็ไปสรุปเลยว่าเราได้ shulker box มาจากอันสำหรับคลิปนี้กะใกล้จะจบลงไปแล้วนะทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แน่นะ แล้วนี่ shulker box ของเขาก็ได้มาทั้งหมด 6 อัน ว้าว ค่อนข้างที่จะได้เรื่องเลย